อ่ะนะครับนะนั่นคือข้อปฏิบัตินะครับ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของชื่อ นะครับ นะสกุลระดับชั้นนะครับนะหนูระบุให้ชัดเจน นะครับระบุให้ชัดเจนนะครับ เลขที่อ่าเลขที่เท่าไหร่นะครับนะ แล้วก็ให้หนูส่งกระดาษคำตอบทั้งสองชุดนะครับก็คือทั้งภาคกระดาษคำตอบเฉพาะกระดาษคำตอบนะครับข้อสอบไม่ต้องกระดาษคำตอบภาคทฤษฎีที่หนูเย็บเย็บแยกชุดแล้วนะครับแล้วก็ กระดาษคำตอบภาคปฏิบัติ กระดาษคำตอบภาคทฤษฎีก็จะมีอยู่ประมาณอ่าสองแผ่นนะครับภาคทฤษฎีสองแผ่นนะครับกระดาษคำตอบภาคปฏิบัติก็สิบเอ็ดแผ่น นะครับให้หนูเย็บเย็บแยกมาแล้วก็ทำให้หนูเขียน นะครับเขียนปริ้นเอาออกมาแล้วก็เขียนนะครับด้วยปากกา นะครับ นะในกระดาษคำตอบทั้งสองภาค นะครับเมื่อเสร็จแล้ว นะครับให้หนูส่งมาที่วิทยาลัยภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เท่านั้นนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน นะครับนะบนซองให้ระบุ นะครับให้วงเล็บว่าด้วยว่าส่งข้อสอบมาตรฐานนะครับอาจารย์มีตัวอย่างให้ นะครับนะ นะก็ ส่วนบนก็จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้ส่งก็คือชื่อที่อยู่พวกเรานะที่พวกเราส่งมานะฮะให้ระบุเบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยนะครับเผื่อมีอะไรอุบัติเหตุอะไรนะครับ นะแล้วก็ผู้รับก็จะส่งมาที่วิทยาลัยนะครับในนามชื่อของอาจารย์แล้วกันนะครับนะ แล้วก็วงเล็บนิดนึงว่าส่งข้อสอบมาตรฐาน บัญชีนะครับในส่วนของชื่อที่อยู่ผู้ส่งเนี้ยหลังหลังหลังชื่อสกุลเราอะนะรบกวนวงเล็บนิดนึงว่า นะครับปวสสองทับสี่หรือปวสสองทับห้า นะครับอย่างเช่นอนภัสนะอย่างเงี้ยณัฐพลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วงเล็บหลังสกุลนะครับปวส สองทับห้าอย่างเงี้ยนะครับวงเล็บนิดนึงนะครับในชื่อในส่วนของชื่อที่อยู่ผู้ส่งนะครับ นะอาจารย์จะได้แยกห้องได้ถูกได้รวดเร็วนะครับมากขึ้นนะครับ นะ ทีนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นให้หนูปฏิบัติอย่างนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นในวันที่ยี่สิบสามนี้อาจารย์จะจะส่งไฟล์ทั้งตัวข้อสอบและกระดาษคำตอบให้ นะครับหนูก็ปริ้นเอาเฉพาะกระดาษคำตอบมาเพื่อจะหนูหนูจะทำส่งภายในวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับ นะ คนรับทราบไหมครับ ประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้ ส่วน
ปริ้นแค่กระดาษคำตอบใช่ไหมคะ
ปริ้นเฉพาะกระดาษคำตอบทั้งสองภาคนะครับภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นะฮะ ตัวข้อสอบหนูจะปริ้นหรือไม่ปริ้นก็ได้เพราะตัวข้อสอบไม่ต้องส่งนะครับส่งเฉพาะกระดาษคำตอบ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับซึ่งภาคทฤษฎีมีสองแผ่นและก็ภาคปฏิบัติมีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่น
อาจารย์คะ อย่างกระดาษคำตอบนี่อาจารย์
ครับ ยังไงคะลูก หายไป อาจารย์ยังไง
ก็คือหนูสงสัยอะค่ะอย่างกระดาษคำตอบอะค่ะก็คือ บ้านหนูไม่ได้มีเครื่องปริ้นนะคะอาจารย์อันนี้จะรบกวนอาจารย์ส่งมาให้ก่อน
อื มไม่
วันที่ยี่สิบสามได้ไหมอะคะ
หนูจ๋าอาจารย์กำหนดส่งวันที่ยี่สิบเก้าหนูจะไปออกไปปริ้นวันไหนก็ได้ลูกลูกจ๋า คือหนูจะส่งมาที่วิไลยี่สิบเก้าเมษายนนะคะลูกเออ
อ๋องั้นก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเนี่ยอาจารย์ต้องจะต้องได้รับเอกสารแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ยื่นเป็นเกือบเจ็ดหกเจ็ดวันอะนะน่าจะทันอยู่นะ
ค่ะ
นะครับ ฝากตรงนี้ด้วยอ่า ทุกคนมีคำถามอะไรบ้างครับเกี่ยวกับแนวปฏิบัติ มีไหม
อาจารย์อ่าที่อยู่จัดส่งอาจารย์แนบเบอร์ได้ไหมคะถ้าถ้าส่งนี้เหมือนเหมือนเดี๋ยวนี้เขาต้องให้แนบเบอร์ด้วยนะคะ
แนบเบอร์ใครนะแนบเบอร์อาจารย์เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะต้องมีเบอร์อาจารย์ด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพิมพ์ให้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวพิมพ์ให้เลย อ่าเบอร์โทรอาจารย์เนาะ อ่าตามเบอร์นี้เลยนะครับ นะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า สาม เก้านะครับนะ
ค่ะรับทราบ
โอเคนะ
ค่ะ
อย่างอื่นมีคำถามไหมครับ
อ่ะอาจารย์คะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าหนูเอาไปถ้าเกิดหนูไปฝากไว้ที่รปภเองก็คือได้ใช่ไหมคะ
ว่าไง ได้หมดครับคือให้มันให้เอกสารส่งมาถึงภายในวันที่ยี่สิบเก้าจะส่งด้วยวิธีไหนก็ได้ ไม่ไม่
ได้ค่ะ
อ่าโอเคเนาะอ่านะครับ แต่ต้องต้องต้องรีเช็คให้ดีนะนะครับว่าตัวเองทำครบถ้วนแล้วหรือยังนะครับก่อนส่งนะนะกระดาษคำตอบครบไหมให้เขียนชื่อเรียบร้อยนะครับโดยนะครับตรงนี้ที่อาจารย์ที่ชี้แจงไปนะครับให้ครบให้ชัดเจนนะเพื่อจะได้ไม่มีปัญหานะครับ นะ แล้วก็ เราน่าจะประกาศนะครับผลได้น่าจะประมาณ วันที่สามนะครับพฤษภานะครับนะ ดูว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านบ้างนะครับถ้าใครไม่ผ่านก็น่าจะต้อง เอ่อเรียกมา ทำใหม่หรือมาแก้ใหม่เป็นรายบุคคลนะครับนะเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนผ่านให้ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ไม่ต้องมาสอบอีก <laughs> เป็นครั้งที่สองเนาะฝากด้วยนะครับ
อาจารย์ประกาศผลทางไหนคะ
ประกาศผลทางไหนคะอ๋อ เดี๋ยวการประกาศผลอาจารย์จะประกาศผลทางไลน์เลยครับนะไลน์ของหนูเลยไลน์ห้องอ่ะเนาะ โอเคไหมอาจารย์จะแจ้งไปที่ไลน์เลยนะ โอเคนะครับสำหรับแนวปฏิบัติถ้าไม่มีคำถามแล้วแค่นี้นะ เดี๋ยว จ๋ามีมีคำถามไหมจุธามณี
ไม่มีค่ะอาจารย์
อ่านะครับจุธามณีแจ้งเพื่อนด้วยนะห้องเราอ่ะ รู้สึกว่าจะเข้ามายังไม่ครบเนาะอ่าแจ้งแนวปฏิบัติเขาด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
นะแล้วก็ เดี๋ยว หลังจากนี้ไม่เกินห้านาทีไม่เกินห้านาทีนะครับอาจารย์จะส่งคลิปให้หนูศึกษาเลยนะครับนะภาคทฤษฎี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปครบครบหมดแล้ว นะครับแต่ภาคปฏิบัติบางส่วนนะครับภาคปฏิบัติบางส่วนนะครับซึ่งอีกส่วนหนึ่ง นะครับก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้นะครับสดเลยนะครับสดเลยนะครับแต่วันพรุ่งนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับคะแนนก็ สามสิบคะแนนเนาะอีกส่วนหนึ่งนะครับของภาคปฏิบัตินะครับเราจะเจอกัน สิบโมงตรงนะครับของวันพรุ่งนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวอย่าลืมไปศึกษานะครับคลิปวิดีโอนะครับนะซึ่งอาจารย์จะส่งไปในกลุ่มวิชาของแต่ละห้องนะครับกลุ่มวิชาโปรแกรมนะครับ ที่เราเรียนกันนะครับ นะฝากด้วยนะฮะ ทุกคนรับทราบครับเดี๋ยวอาจารย์จะจบแค่นี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมศึกษา
ขอบคุณค่ะ
คลิปนะลูกนะสำคัญมากสำคัญมากที่สุด <laughs> กับกับชีวิตของการผ่านหรือไม่ผ่านเนาะโอเคนะครับฝากด้วยวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ